ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ คือตอนนี้น้องอยู่โซลใช่ไหมอยู่เกาหลี และทีเนี้ยได้เจอ item หนึ่งมา รู้สึกประหลาดใจมาก ไม่เคยเห็นอะไรขนาดนี้มาก่อน เฮ้ยพูดจริงๆไม่เคยเห็นอะไรใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยเห็นอะไรใหญ่และยาว
ใหญ่และยาว
ใหญ่และยาว
ขนาดนี้มาก่อนฉันขอพูดอีกครั้งหนึ่ง อย่าคิดลึกจ้า ตาดา แปรงสีฟันมันใหญ่มาก และยาวมาก เฮ้ย คือน้องไปเดินห้างสรรพสินค้าแบบเขาเรียกอะไรอะเหมือนโลตัสบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยโลตัสบิ๊กซีคือมันคือลอตเต้แหละ น้องก็ไปเดินในโซนของแบบว่าซูเปอร์มาร์เก็ตของนางมาหน้าตานางเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมาแกะกัน ใหญ่และยาวขนาดนี้จะโอเลหรือเปล่า คือจริงๆแล้วปกติเราเป็นคนใช้แปรงสีฟันเล็กมากใช้เท่านี้ และดูคนนี้ดิ ดูข้างหลังนาง present สุดฤทธิ์นี่ฉันก็อ่านไม่ออกหรอกแต่ว่าพอเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบมันน่าจะโอเคเลยต้องแบบซื้อมาลองเลย เหมือนนางผลิตมาจากไผ่มั้ง พอมีรูปไผ่ไม่กล้าแบบ เดามากแบบว่าปัญหาชาวอ่ะเคยแบบตอนเด็กๆอ่ะปัญหาชาวมีรูปปุ๊บแล้วก็ต้องเดาเอาจ้ะว่าแบบอะไรยังไงจับต้นชนปลายเอาเองจ้ะนางก็แบบว่าประมาณเหมือนนางใหญ่นางแจ้งว่านางใหญ่กว่าแปรงสีฟันปกติเห็นไหมอ่ะมาเทียบละตรงนี้คือเป็นเหมือนแบบซีกแปรงใดๆไหมหรือยังไง และนี้ก็ผลิตมาจากไม้ไผ่ คือต้องบอกก่อนนะว่าถ้าใครรู้อ่ะมาบอกน้องหน่อยนะในใต้คลิปนี้ว่ามันอะไรยังไงแต่ว่าที่รู้ๆคือมันใหญ่ นี่คือการแปรงสีฟันใหญ่ครั้งแรกในชีวิต คือน้องใช้แปรงสีฟันเล็กมาตั้งแต่ไม่นานแล้วแหละ เพราะว่าแบบเป็นคนปากเล็กอะแล้วเวลาความรู้สึกว่าถ้าใช้แปรงสีฟันเล็กอะมันเหมือนแปรงทีละซี่ ค่อยๆแปรงไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ แต่ว่าด้วยอันนี้มันทำจัมโบ้บิ๊กบูม ดิมันใหญ่มากเลย อ่ะฉันให้เทียบให้ดูอันที่น้องใช้ประจำความใหญ่ของมันอะเท่าเดิมเว้ยแต่คือความยาวต้องบอกเลยว่าความยาวนี้ต้องให้น้องเขาเลยนะจ๊ะด้านหลังเป็นแบบ ใสๆเขาเรียกนะเป็นแบบไม่มีแบบลวดลายปกติแล้วมันจะมีแบบบางรุ่นน่ะเนาะข้างหลังมันจะเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำไว้แปรงแบบตรงผนังไปด้วยแบบ two in one ได้ๆอะไรอย่างงี้แต่อันนี้ก็คืออ่ะจับสัมผัสแปรงแล้ว <laughs> นี่ฉันรีวิวแบบขั้นสุดยอดหลังจากเทสนะจ๊ะความรู้สึกมันคือแบบนิ่มดูแบบไม่ทำลายเหงือกดูโอเคกรณีตัวของขนก็ดูโอเค ลองเลย ล้างก่อน <laughs> คือมันยาวมาก อ่ะนี่แล้วน้องก็ใช้ยาสีฟัน บีบเลย ยาวเท่าปากน้อง คือนายเคยอ่านครั้งหนึ่งเขาบอกว่าการแปรงสีฟันน่ะไม่ควรมีน้ำอยู่ในปากแต่ตอนเด็กๆอะชอบแบบ ทำแบบเนี้ย แล้วเหลือน้ำอยู่หน่อยนึงแล้วก็แปรงอะแต่เขาบอกว่าแบบทำแบบนั้นมันไม่ดีแต่ว่าฉันก็ชินไปแล้วปะ เฮ้ยทำไมมันได้แบบได้ทั้งแผงอะ เวอร์ <laughs> ว่าเพิ่งร้อง คือเวลาทำแบบเนี้ย ทั้งแผง แบบถึงซีกในสุดอะ ถึงขั้นตอนเด็ด แหงลิ้น ฟินมาก ฉันขอบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แปรงแล้วแบบดูแบบทั่วถึงมาก อีกหนึ่งทริคในการแปรงฟันนะคะก็คือว่าให้บ้วนปากนะคะ 2-3 ครั้งเท่านั้นถ้ามากกว่านั้นเนี่ย มันจะทำให้ฟลูออไรด์ในยาสีฟันอะหายไปหมดเลยขนน้องหลังจากใช้ไปแล้ว1ครั้งถ้วนฟันสะอาดขึ้นทั่วถึงเวลาแปรง1ทีอะทั่วถึงถามว่าคุ้มไหมในการซื้อมาอันนี้ประมาณ 3,900 วอนนะคะตกเป็นเงินก็คูณ 0.03 ไปเนาะคณิตคิดไวไม่ทันจริงๆแปรงสีฟันจัมโบ้บิ๊กบึ้มนะคะ <laughs> เล็กกระจิริดใครผ่านมาผ่านไปนะคะก็มาซื้อได้หน้าตาของมันเป็นแบบนี้นะคะอยู่ที่เกาหลีซื้อในลอตเต้ในส่วนของ ซูเปอร์มาร์เก็ต มีขายไปแล้วบ๊ายบาย